มีใครเจอปัญหาเหมือนป้าปุ้มไหมคะ เวลาซื้อขดยากันยุงมาทีไรเนี่ยป้าปุ้มจะชอบใช้มือแกะนะคะ แกะทีไรก็จะหักทุกครั้งเลยนะคะ วันนี้มีเทคนิคนะคะ โดยการใช้ไม้จิ้มลูกชิ้นนะคะ มาเสียบเข้าตรงรูของขดยากันยุงนะคะ แล้วทำการเคาะสัก 3-4 ครั้งนะคะ ขดยากันยุงก็จะหลุดออกมาอย่างง่ายดายเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นฤดูฝนใช่ไหมคะ ฝนก็จะตกเกือบทุกวันเลย ยุงก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับยุงที่อยู่รอบตัวบ้านนะคะ แล้วก็น้องสุนัขที่ป้าปุ้มเลี้ยงไว้ก็จะโดนยุงกัดเป็นประจำนะคะ ป้าปุ้มก็ต้องหาซื้อมาใช้นะคะ ก็จะมีติดบ้านไว้นะคะ เป็นยี่ห้อนี้เลยนะคะ ช้างเวฟนะคะ กลิ่นมะกรูดค่ะ กลิ่นนี้ป้าปุ้มใช้จริงๆเลยนะคะ รู้สึกว่าตั้งแต่ใช้มานี่ยุงหายไปเยอะเลยนะคะ ต้องมีติดบ้านไว้ค่ะ ป้าปุ้มแนะนำ เพจที่จะไปสั่งซื้อนะคะใน TikTok นะคะ 6 กล่องในราคา 85 บาทเท่านั้นเองนะคะ ถูกมากเลยตกกล่องละไม่ถึง 15 นะคะ 14 บาทเอง 6 กล่อง 85 ถ้าซื้อ 2 ชุดนะคะ โหลหนึ่งก็ส่งฟรีค่ะ 1 กล่องก็จะมีจำนวนประมาณ 10 ขดนะคะ ใครสนใจก็กดสั่งซื้อในตะกร้าได้เลยค่ะ